นายไพรินทร์ชูโชติถาวรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะได้เปิดเผยถึงเรื่องของการดำเนินงานในอีก 5 ปีข้างหน้าของปตท.ว่าจากผลประกอบการที่ผ่านมาบริษัทปตท.มีกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์มากถึง 1 แสนล้านบาทจึงสามารถจัดสรรงบประมาณในปีนี้ 91,000 ล้านบาทและก็ยังเตรียมงบประมาณ 720,000 ล้านบาทไปลงทุนในระยะ 5 ปีต่อจากนี้เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศโดยแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะนั่นก็คือเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของธุรกิจก๊าซและน้ำมันด้วยงบประมาณ 360,000 ล้านบาท ส่วนที่ 2 ค่ะคือการลงทุนของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตสำรวจและก็ผลิตนะคะ 360,000 ล้านบาทเพื่อการพัฒนาแหล่งก๊าซและน้ำมันทั้งในและต่างประเทศ
นะครับว่าประเทศไทยเราใช้น้ำมันอยู่ในขณะนี้ รวมแล้วถ้าคิดเป็นบาร์เรลต่อวันนะครับประมาณ 2 ล้านบาร์เรล น้ำมันดิบจริงๆประมาณเกือบล้านบาร์เรล ที่เหลือเป็นรูปก๊าซธรรมชาติเป็นรูปถ่านหินนะครับคำนวณรวมๆกันนะครับรวมทั้งไฟที่เราซื้อมาจากไฟพลังน้ำซื้อมาจากลาวเนี่ย รวมแล้วประมาณ 2 ล้านบาร์เรล นะครับใน 2 ล้านบาร์เรลท่านทราบหรือไม่ครับเราเสียเงินซื้อมาครึ่งหนึ่ง
นอกจากนี้กลุ่มผู้บริหารในเครือปตท.ก็ยังให้ความเห็นต่อราคาน้ำมันโลกและราคาก๊าซในอนาคตว่าจะมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นจึงอยากสนับสนุนให้คนไทยใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพขณะที่ปัจจุบันปริมาณพลังงานทั้งหมดที่ปตท.เป็นเจ้าของมีอยู่เพียง18%ของปริมาณพลังงานทั้งหมดที่ใช้ในประเทศแต่ความต้องการใช้พลังงานของประชาชนเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องปตท.จึงตั้งเป้าหมายนะคะแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ให้ได้50%ของความต้องการใช้ในอีก 7 ปีข้างหน้า